วัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ <laughs> ห่างหายไปนาน <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ พี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ พี่ป้าน้าอานะจ๊ะ ขอจวดอีเจี๊ยอีเตี้ยหน่อยจ้ะ ขอจวดหน่อยจ้ะ อ่าเด็กหญิงนักชาจะขอจวดอ่าอีหนองในหน่อยนะจ๊ะ เออ เมื่อวานนี้นะ ที่อาจจะทุกคิดว่าทุกคนคงเห็นแล้วเนาะคลิปที่อีเตี้ยมันเอามันกินมันพาผู้มันมาดื่มมากินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มีแขก เออ วันนี้มันออกมาชี้แจง <laughs> ไม่ได้ชี้แจงหรอกทุกคน มันทำงานบ้านไปด้วยแล้วมันก็นะ มันตอบ เอฟ ซี ว่าทำนองว่า เอฟ ซี ไปยุ่งอะไรกับมันนะเอ่อมีคนเข้าไปบอกไปเตือนมันดีมากเลยนะทุกคน ยาวเหยียดเลย มันมันก็แถไง ผิดด้วยเหรอที่ค่อยจะเอามากงมากินเนี่ยฮะ ลูกค่อยก็ไม่ได้มาว่าอะไรค่อยนะแถวเนี้ยเขาก็กินเขาก็ดื่มกันทั้งนั้นน่ะ คนลาวแถวเนี้ยเขาก็กินเขาก็ดื่ม อันนี้เฉพาะอีเตี้ยนะ คนลาวเฉพาะอีเตี้ยนะ นะ เออเขาก็ดื่มกันทั้งนั้นน่ะนะ ก็ไม่เห็นจะพูดว่าอะไรอีเตี้ยอีสัตว์อีหนองใน มึงอ่ะ มึงอ่ะนะมีลูกนะ มึงรู้ไหมการที่ลูกมึงอ่ะนะ มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะมึงแรดไง มึงแรด มึงดอกสีทองนะ มึงเอาผู้ชายเข้ามากินมาดื่มเนี่ย ฮะ ใช่อยู่นะ กินสันสัน ใช่ เขากินกัน แต่มึงอะนะ แดกกันทุกอาทิตย์ เกือบจะทุกวัน เอางี้เหอะว่าสันซะนะ มึงแดกทุกวันนะ มึงติดเบียร์ มึงติดพลังใบ มึงติดทอมนะ ทีนี้เมื่อกี้มึง มึง มึงชี้แจงคลิปที่มึงชี้แจงบอกว่า มึงก็ไม่ เออ ค่อยก็ไม่ได้กินกับใครนะ ค่อยก็กินกับพี่ เอ่อ กับน้องค่อย พี่น้องค่อย น้าค่อย น้าสาวค่อย เออ แต่เมื่อวานน่ะใครอะแลดออกคลิปและเอาอีโมจิปิดหน้าผู้ชาย คืออะไร ฮะ มึงนี่เขิน ทั้งเขิน ทั้งอาย ทั้ง นึกออกไหมทุกคน เวลามันเจอผู้อ่ะ ฮะ เจอคอยอ่ะว่างั้นเถอะ ฮะ อีนี่จะเขินจะอายจะยิ้มกระลิ้มกระเหลี่ยเหมือนผู้ชายชอบผู้หญิงอย่างนั้นอ่ะ เอ๊ะ เมื่อวานอาการมึงแรดน่ะ อืม มึง สิบเอ็ดรอดอนะ กูบอกได้เลยนะ มึงเจอผู้อ่ะ มึงจะปิดเพื่อ ฮะ ลูกมึงเป็นผู้หญิงอ่ะ กูขอเสือก ทำไมเหรอ เขาเตือนมึงดีๆ มึงบอกว่า อ่ะ ผิดด้วยเหรอ ฮะ แล้วเขาอธิบายมึงดีๆ มึงไม่เข้าใจ เออ มึงบอกว่า มันบอกว่า มีคนเขาเม้นมาว่า เออ ลูกเป็นลูกสาวเนี่ยนะ ทำอย่างเงี้ยมันไม่ดี แล้วผู้ชายเอาผู้ชายเข้ามาเนี่ย ถามลูกหรือยัง ปรึกษา เอ่อ คุยกับลูกหรือยัง เคยนั่งคุยกับลูกไหม มันบอกช่วยอธิบายหน่อย ค่อยบอกเข้าใจ ค่อยเป็นคนเข้าใจยาก มึงก็ไม่ได้เข้าใจยากหรอก มึงโง่ มึงเข้าใจไหมมึงอะโง่มึงอะแรด เออมึงอะติดเหล้ามึงติดทอม มึงแดกทุกวันไม่ใช่ว่ามึงไม่ไม่ใช่ว่ามึงมาแดกเป็นครั้งเป็นคราวมึงแดกทุกวันแต่ไอ้ทุกวันมึงไม่ได้ถ่ายแต่ไอ้ที่มึงถ่ายมึงถ่ายเว้นวรรคเว้นช่วงไงเออเงิน YouTube ออกพวกมึงก็แดกกูเห็นแล้วไอ้ที่มึงซื้อไอ้ไอ้ไอ้แผ่นที่มาปูโต๊ะน่ะกูรู้เลยแม่งก็ต้องมีแดกกันต้องมีเลี้ยงเออเพราะว่าอะไรเพราะบ้านมึงอะมันเป็นบ้านที่เอ่อแขกไปใครมามึงเจ้าของบ้านด้วยมึงเป็นคนดื่มใช่ไหมมึงมึงรู้ไหมพฤติกรรมลูกมึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรพฤติกรรมลูกมึงหน้าหงิกหน้างอเพราะอะไรก็มึงทำตัวแบบนี้ไงมึงมีลูกสาวมึงรู้ไหมแล้วถ้าเกิดผู้ชายมาบ้านเนี่ยฮะแล้วผู้ชายถ้าเกิดมึงเมาอย่างงู้นอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายมันมีปฏิกิริยาไม่ดีกับลูกมึงอะฮะเออเออเขาเรียกอะไรนะเออละเมิดด้วยด้วยสายตาอย่างเงี้ยฮะมึงลูกมึงโตเป็นสาวขึ้นทุกวันน่ะอีควายอีโง่เฮ้ยคนเป็นแม่ทำตัวเหี้ยอย่างงี้ไงมึงมึงเคยใส่ใจไหมลูกมึงอะจิตใจมึงเป็นยังไงเออมันเป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรมึงมึงเคยสังเกตไหมทำไมลูกมึงเป็นแบบนี้ลูกมึงไปโรงเรียนเนี่ยนะ แล้วมึงทำคลิปแล้วมึงไม่คิดเลยเหรอว่ามึงทำ YouTube เนี่ยเขาดูกันทั่วโลกเขาดูกันทั่วโลกนะเขาก็ต้องถามเฮ้ยแม่เธอนี่เออเรนโบว์แม่เธอนี่เอาทำไมแม่เธอเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้ยแม่เธอทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะแม่เธอหีเขียวเนาะอย่างงู้นอย่างนี้เด็กมันเด็กมันซึมซับมึงรู้ไหมลูกมันไปโรงเรียนเนี่ยนะมันโดนอะไรมันอาจจะโดนนู่นโดนนี่แล้วลูกมึงไม่มันไม่ปากมึงเข้าใจไหมลูกมึงมันไม่ปากมันไม่พูดมันนิ่งมันเฉยมันมันมัน คือมันไม่พูดอ่ะมันเก็บกดอ่ะมันมันมึงมึงดูพฤติกรรมมึงเรียนรู้ไหมมึงเรียนรู้แต่เคยไงฮะมึงมีมึงอะนะไม่สมควรจะมีลูกมึงควรมีลูกเมื่อตอนนะตอนมึงพร้อมไม่ใช่ว่าหีเคียวแล้วมึงอยากคันมึงอยากจะแหย่อย่างนั้นอ่ะเออมึงคันแล้วมึงก็ต้องดูพอออกมามึงก็ต้องเลี้ยงดูให้มันดีๆนะมึงรู้ไหมลูกมึงไปโรงเรียนมันเจอเพื่อนล้อไหมมันมันไอ้นั่นไหมมึงเคยจับเข่านั่งคุยกับลูกไหมเอออยากเออชอบไหมถ้าแม่ทำแบบนี้เออถ้าไม่ชอบบอกแม่นะถูกไหมเออถ้ามึงจะกินกับผู้ชงผู้ชายอ่ะมึงควรจะพามันออกไปแดกข้างนอกหรือไม่ก็แดกบ้านอีอ่างถูกไหมลูกมึงโตเป็นสาวขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันไอ้เหี้ยนะพฤติกรรมเหี้ยๆยังมานั่งแฉมานั่งชี้แจงใช่พฤใช่อยู่มันกินบ้านมึงถูกไหมมึงต้องดูด้วยสถาบันครอบครัวลูกมึงยังเป็นอย่างนี้แล้วมึงยังมาทำนู่นทำนี่มึงมีความสุขมึงมีเงินแดกเวลานั้นเงินเงินหมดก็หันมาแดกแกงหน่อไม้กันพวกมึงน่ะมันมักง่ายนะหวังแต่ได้นะเอ่อคอนเทนต์บังหน้ายิ่งมีผู้ชายมาเนี่ยตอแหลแรดทันทีเลยเอาไอ้นั่นมาปิดหน้าปิดทำไม ถ้าจะคันมากๆอะมึงจะปิดทำไมแล้วผัวมึงอะไอไอวันที่แดกหมูกระทะน่ะนะผัวเป็นเพื่อนกันน่ะเพื่อนกันยังตักยังจีบเอ่อยังเพื่อนกันยังหยิบนู่นหยิบนี่ให้กินนะพฤติกรรมแบบเนี้ยมึงโกหกไม่เนียนว่ะพวกมึงอะนะอีควายอีแตดเน่าก็นั่งถางแตดหันหน้าเข้าเตาอย่างนั้นอ่ะโอ้ยนะหมูกระทะนะคงจะเชื่อหรอกไอ้เรื่องยอดโอนยอดแตดนะนะฮะพี่มึงอะมาตลอดเลยนะพี่มึงที่ประจวบเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีมึงอะนะมาตลอดนะอีเตี้ยไม่มีปฏิกิริยาเลยไอ้เรื่องซื้อเบียร์หกขวดอีเตี้ยนั่งนิ่งใช่ฮะไม่ตอบไม่หือไม่อือซื้อเบียร์ให้ไอ้เตี้ยแต่ไอ้หน้าหนังแตดเอาไปแดกด้วยนะนั่งปือนั่งชี้แจงในบ้านในห้องสีชมพูห้องอีหมอยน่ะฮะโอ้ยโตหงเอ่อตอแหลไม่เนียนนะพวกมึงนะนะอย่าดอกสีทองกันให้มากเลยนะมึงอะแรด มึงอะเจอพูดแล้วมึงแรดนะเป็นไงมีแขกมาบ้านบ้านมึงอะมีแขกอะหัวกระไดไม่นะไม่เป็นเทือกนะแขกอยากจะแดกนะแหมทำเป็นนะทำเป็นสวยตายห่าโถอีเตี้ยนะดูสภาพมึงเสียศูนย์นะไม่เคยคิดถึงเอ่อเอ่อว่าตัวเองมีลูกสาวทำตัวอย่างไม่ดีมึงรู้ไหมลูกมึงอะนะหน้าหงิกหน้างอเพราะอะไรเพราะพฤติกรรมมึงไงมึงไม่เคยมึงกลัวลูกมึงเวลาไปโรงเรียนเขามีกิจกรรมนู่นนี่นั่นพ่อแม่ไม่ได้ไปมึงเสือกนะทำแสดงความสงสารลูกนี่นั่นแต่พฤติกรรมเหี้ยๆมึงอะมึงไม่ได้เคยสงสารลูกมึงเลยนะอีควายนะตอแหลทั้งบ้านนะอีควายได้ข่าวว่าอีหมอยจะปลูกบ้านเหรอฮะไม่ใช่ไอ้เป๋จะปลูกบ้านเหรอฮะกูได้ยินแว่วๆโถ่ไอ้หน้าหนังแตดนะควาย เงินทองนะแหมมีเงินนะไอสัตว์ทำเป็นนะเอามาใช้แบบทีละนิดทีละนิดโถ่ไอ้หน้าส้นตีนไอ้ตอแหลไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงนะมึงอะนะเนี่ยเวลาเขาบอกมึงในอีหนองในเนี่ยคอมเมนต์ดีๆนั่นน่ะเนี่ยเขาคอมเมนต์ดีๆงั้นเลยนะมึงกลับไม่ฟังเถียงนะเถียงและก็แถและก็แลดนะ สิบเอ็ดรอดอสุดๆเวลาพูดมาอุ้ยทำเป็นยิ้มยิ้มน้อยยิ้มอุ้ยยิ้มกันลิ้มกันเหลี่ยโถยควายทำตัวอย่างอายุสิบเจ็ดสิบแปดโถย อีอืมอีหนองในอีช้างรักเยแม่งขาดเคยไม่ได้ชาตินี้ฉันต้องมีติดไปด้วยเวลามึงตายหานะให้แม่มึงตัดเคยติดไปด้วยนะใส่โลงไว้เอาไว้จับเล่นอีสันดานนะไปก่อนเด้อทุกคนเอาเบาๆนะช้าจะหายโผล่ๆมั่งนะจ้าทุกคนงานเยอะมากเลยนะยังไงก็นะขอบคุณทุกคนนะคะที่รอกันนะคะเจอกันใหม่เมื่อตอนเอ่อเอ่อเอ่อสะดวกนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ